V23 Tao ครับ Tao เนี่ย
สวัสดีครับอาต้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครูบอกว่า Tao เป็นคนที่เต้นได้ลีลาเนี่ยผ่านตลอดนะครับ
ครับ
แต่ว่าจุดอ่อนของ Tao ก็คือการร้องเพลงค่อนข้างจะเพี้ยนสักนิดหนึ่ง
เพี้ยนมากเลยดีกว่าครับ
<laughs> ตอนนี้เหตุผลครูก็เลยจัดยาตัวนี้มาให้เพราะว่าเพลงนี้ร้องยากเสียงสูงแล้วก็มีเครื่องดนตรีน้อยชิ้นทำให้ต้องเน้นการร้องอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
ขอให้น้อง Tao มีสมาธิกับการร้องเพลงนี้ให้มากที่สุด
ครับผมขอบคุณมากครับครับผม
พร้อมนะครับ เตรียมตัวครับโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับป้าต้อยครับ
สวัสดีครับ ยาจะออกฤทธิ์แรงแค่ไหนนะครับนี่คือน้อง Tao V23 กับเพลงที่ว่าง
วันที่รีบเปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักคงมัน เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้ทุกเวลา ยอมทิ้งความฝันยอมทุกๆอย่างให้กันและกัน เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้ รักนิรันดร์ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉันได้ยอมที่ใด หากรักทำร้ายตัวเองหากเดินแนบกายมีครั้งต้องล้มลงเจ็บ ด้วยการห่างเพียงนิดเดียวให้รักมันสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ตามหาฝัน วันเวลาที่เราห่างไกล ความเข้าใจที่ทำให้เราใกล้กัน กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลัง โว้โว้ บินไปตามตาทานตะวัน ไม่มีจุดรัก กัน รักยังแสนหวานรักยังไม่เปลี่ยน โอ้ ให้รักมันสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ถึงดังฝัน ร่วมกัน
V23 ครับ Tao ครับ คาถาครับ
สวัสดีครับ Tao โจทย์จี้จุดอ่อนของ Tao ก็คือเรื่องของการที่ร้องเพี้ยนใช่ไหมครับ
ครับ
ตั้งแต่ Tao เข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ย พี่ก็สังเกตความพัฒนาของ Tao ขึ้นเรื่อยๆ และพี่จะบอกเลยว่าพี่ภูมิใจในตัว Tao ขึ้นทุกๆวัน Tao เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านและพี่เห็นได้อย่างชัดเจนว่า Tao มีความพยายาม เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน สุภาพ แล้วก็เก่งมากครับ วันนี้ถามว่า Tao มีเพี้ยนอยู่ไหม เพี้ยนครับ แต่น้อยลงเยอะตั้งแต่เข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ย8 อาทิตย์ เก่งมากครับ วันนี้ยังเพี้ยนอยู่นะ แต่เพี้ยนน้อยลง วันนี้ร้องได้เพราะแล้วก็เก่งมากครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ฟังครับ
น้อง Tao จะพูดถึงหน้าตาลีลาท่าทางเนี่ยนะครับ ขอบอกว่ามืออาชีพเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเสียงร้องนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ก็เพี้ยนแต่นี่เป็นอีกหนึ่งคนครับ ที่ยาออกฤทธิ์ประมาณครึ่งขวดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ มีพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดให้ชัดมากนะครับ ห่วยค้นทีใดวะนี่โอ้ ครับ อันนี้ฝากบอกครู Voice นะครับ สังเกตเห็นเพี้ยนส่วนมากเป็นเพี้ยนสูงทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ไปแก้ไขที่เหลือขอให้พัฒนาขึ้นไปอีกจะคอยดูครับ โชคดีครับ
คุณไก่ครับ
ครับ Tao ครับ สำหรับวันนี้เสียงมีเสน่ห์ บางช่วง <laughs> นะก็ต้องเว้นไว้ว่าบางช่วง คือ Tao เนี่ยเป็นคนที่พี่เนี่ยเวลาฟังเพลงเนี่ยบางช่วงดี ดีก็ดีเลยอ่ะบางช่วงไม่ดีก็ไม่ดีเลยนะครับ วันนี้เนี่ยถือว่า บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราซ้อมหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรามาเต็มที่แล้ว แต่ว่าการขึ้นมาบนเวทีบางครั้งมันเหมือนวัดดวงเหมือนกัน พี่ถือว่าวันนี้ทำได้ไม่ค่อยดีในส่วนของการร้องนะครับหนึ่งคือร้องเปิดขึ้นมาก็เพี้ยนทีเดียว ในตัวที่เป็นการโน้ตที่ข้ามโน้ตต่างๆเนี่ยค่อนข้างเพี้ยนนะครับ ในเรื่องของอารมณ์พี่ว่าวันนี้อารมณ์แปลกๆมันมีความแข็งๆอยู่ การใช้คำสื่ออารมณ์ยังไม่ค่อยเยอะ มันมีความแบบ คำว่าอะไรนะจึงในเรื่องความจริง คือมันไม่มีการถ่ายทอดอะไรเลยออกมานะครับ ตรงนี้แล้วก็สายตาบางครั้ง มันมาดีตอนจบ มาอินตอนจบแต่ตอนที่เล่นกับคนสายตาเปลี่ยนไปลองไปสังเกตดูนะครับว่ามันจะผิดหลุดอารมณ์จากเพลงออกไปนะครับเราต้องเก็บตรงนี้ไว้แล้วก็ศึกษาให้ดีพี่ว่า Tao เป็นคนที่มีพัฒนาการมากคนหนึ่งทีเดียวขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ Tao V23 ครับ